สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าตอนนี้เขามองคุณยังไง ไอจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำหรับนี้กันเลย ขอถามไพ่หน่อยว่าตอนนี้ เขา มองคุณยังไง ใช่คนที่คุณนึกถึงไว้ไหม หรืออาจจะเป็นอีกคนนึง ทำไมไอถึงบอกว่าใช่คนที่คุณนึกถึงไว้ไหม บางทีคุณมีปฏิกิริยากับคนหนึ่ง แต่ไพ่ ดันออก ปฏิกิริยาของอีกฝั่ง คุณจะรู้ได้เองว่า เอ้า ไม่ใช่คนที่เรานึกถึงนี่ แต่เป็นอีกคน ตอนนี้เขามองคุณยังไง ไอมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะแอบรับรู้ ว่าคุณกำลังเผชิญสถานการณ์ ยากๆอยู่ คุณ เผชิญกับความรู้สึกที่มันไม่แฮปปี้เท่าไหร่เลย คนคนนี้นะคะ อาจจะรับรู้มาว่า เฮ้ยคุณอยู่ในช่วงลำบากใจอะ แต่สิ่งที่คุณทำให้เขาเห็นนะ เขามองว่า อันไหนที่เฉยได้คุณก็เฉยนะ ถ้ามันไม่ได้ร้ายแรงเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าจะมีอะไรบางอย่างที่มองคุณไปในลักษณะที่ มันไม่ใช่ มันไม่จริง แล้วมันจะบานปลาย ก่อเกิดความเสียหายต่อชื่อเสียง เกียรติยศทรัพย์สินชีวิต คุณก็ตาต่อตาฟันต่อฟันน่ะ คุณเป็นคนชาญฉลาด คุณเป็นคนกล้าหาญด้วย ไม่ใช่แค่ฉลาด โอ้ โอ้ น่าอิจฉา ฉลาดจนน่าอิจฉาอย่างเงี้ยเหรอ เอ้า มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีปัญญาดิ ค่อยๆแก้ปัญหาแบบนิ่งๆเงียบๆแต่เฉียบและไม่ได้เครียดอะ มีไฟมาสุมแบบร้อนเดี๋ยวก็ นู่นนี่นั่นเข้ามาแต่เปรียบเทียบนะเหมือนปัญหาเข้ามาเหมือนร้อนเหมือนไฟสุมมันเสียความรู้สึกเสียเวลา อาจจะเสียผลเกือบเสียผลงานหรืออะไรบางอย่างอะที่ทำให้คุณ รับมือคนเดียวหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่มันทำให้เขามองเลยมองเห็นแล้วว่าคนอย่างคุณอะ เดี๋ยวก็ลุกขึ้นได้อะ แล้วก็ เขารู้ด้วยนะว่าคุณเป็นคนที่ มีความสามารถมีกึ๋น นะมันสมองไม่เป็นรองใครเพียงแค่รอจังหวะหรือเปล่า เราก็เป็นคนที่ไม่ใช่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วแก้เลยแก้เลยโดยที่ไม่ประเมินสถานการณ์คุณประเมินสถานการณ์คุณประเมินบุคคลคุณประเมินตัวเองด้วยว่า ตอนนี้ ถ้ากำลังฉันประมาณเนี้ย ควรจะทำในตอนนี้ไหม คุณมี power นะ ปัญญาความสามารถ เราความกล้าแกร่งอะ ความกล้าตรงเนี้ยน่าอิจฉาแล้วก็แก้ปัญหาแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไม่บุ่มบามอะ เขามองว่าคุณ โอ้เหนือชั้นนะบางทีก็ เกินคาดเกินที่เขาคาดคิดเหมือนกัน ขอดูไพ่ออราเคิลหน่อย ตอนนี้เขามองคุณอย่างไรตอนนี้นะ แก้ปัญหาแบบมีสติ ได้ยินแบบนั้นเลย อันไหนที่ ถ้าแก้แล้วมันยิ่งรัดตัวเองจะไม่ทำแต่จะใช้เวลาจะขออยู่นิ่งๆเงียบๆสักพักนึงอะไรเงี้ย น่าจะเป็นปัญหาใหญ่น่าจะเป็นสถานการณ์ใหญ่ จับงานช้าง <laughs> ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำการใหญ่ใจต้องนิ่งอันนี้ได้เลยนะ ค่ะ คุณอะมีพลังงานของความตื่นรู้แต่ไม่ใช่ตื่นตระหนกไงเป็นคนที่มีสติเวลาที่อะไรเข้ามารู้ว่าควรจะทำยังไง <coughs> คุณรู้ว่า มันเหมือนกับรู้สเต็ปตัวเองแล้วอะ พลังตื่นรู้คือเข้าใจ เลยไม่กระตกกระตากเข้าใจว่าไม่มีปัญหาใดที่ไม่มีทางแก้หรอกแต่เพียงแต่ว่า มันมีระยะเวลาของมันอะจิ๊กซอว์อะมันมีเวลาที่ใช่มันมี อะไรที่ มันต้องรอ เวลาแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย ตื่นรู้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าคุณเพิ่งจะรู้อะไรบางอย่างนะ ตื่นรู้ในพลังงานของคุณเนี่ยมันเหมือนกับ ก็สมาธิอ่ะ จะทำอะไรก็ทำแบบมันต้องมีความแม่นยำ คือมันต้องมีพลัง มันต้องมีพลังสติต้องใช้พลังสติเยอะๆแน่ๆในการทำสิ่งนี้จะเป็นงานของคุณหรือว่าจะเป็นการแก้ไขสถานการณ์ไหมหรือการใช้ชีวิตของคุณเนี่ย คือตอนเนี้ยที่เขามองคุณว่าคุณ ไม่ใช่คนที่หัวร้อนหรือว่าใช้อารมณ์หรือเป็นคนที่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าหรือสุ่มเสี่ยงแน่ๆไม่ใช่ แต่ถ้าทำแล้วก็คือว่า มัน ปักไว้เลย เหมือนกับ โปรเจกต์นี้มันต้องผ่านอะปิดจ็อบได้อะ ถ้าจะเริ่มโครงการอะไรสักอย่าง คือต้องรู้ว่ามันมีหนทางที่ปิดจ็อบได้ไม่ได้ทำอะไรแล้วทิ้งไว้กลางคันให้คนอื่นรับผิดชอบแน่ๆนะ เพียงแค่อาจจะ กำลัง รอข้อมูลข่าวสารด้วยนะคะประกอบกัน ข้อมูลข่าวสารต้องเยอะต้องละเอียดชัดเจน คำพูด ต้องตอบได้ ถ้าเจอแบบสมมติว่าพนักงานถามหรือว่าเจ้านายถามเนี่ยต้องตอบได้หรือแม้แต่คนในครอบครัวหรือลูกค้าเนี่ย ต้องชี้ทางได้ชี้แนะได้ไม่ใช่แค่ตอบอย่างเดียวก็อาจจะถาม1 2 3 4มันก็ตอบ4 5 6หรือว่า7 8ก็แบบแนะนำด้วยอย่างเงี้ย ให้เขาได้ตัดสินนะให้เขาได้เลือกเอง เป็นพลังงานที่คุณเอาจริงแน่นะเขามองว่าคุณเอาจริงแน่คุณมาแน่ คุณทำแน่อย่างเงี้ย The Sun The Sun นะ ไม่ว่าจะอยู่ในภายใต้สถานการณ์ที่มัน ปวดแสบปวดร้อนรวดร้าวทุกขนาดไหนคุณก็ยังมีพลังงานนะเป็นโซลาร์เซลล์ให้กับผู้คนรอบข้างอยู่ จะไม่แสดงความท้อถอยไม่งั้นคนที่อยู่ข้างหลังเขาก็ไม่มีกำลังใจ พลังงานคุณ ยังเฉิดฉายนะยังเปล่งแสงยังให้ความสดใสกับผู้คนได้มีพลังงาน active กัน ตัวคุณก็ยังเป็นคนที่สู้อยู่สู้ยังไงก็สู้อย่างนั้นเพียงแค่ว่ามันมีอะไรบางอย่างอะที่คุณต้องพิจารณามากขึ้นนะ อาจจะมี ภาระที่หนักขึ้นด้วยนะแต่ก็ยังทักทายผู้คนได้ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ยังมีมุกอยู่นะคะ เชื่อไหมว่าพลังงานแบบนี้ผู้คนรอบข้างอะคอยเชียร์คุณอยู่นะ ไปให้ได้นะ ไปให้ได้ ฉันเชียร์เธออยู่ ฉันอยู่ข้างเธอ เอ้า ออกมา2ใบ วิสัยทัศน์กว้างไกลนะ เขามองอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น มองอะไรที่เหนือคาด เราเป็นคนที่ทำอะไรเกินที่คาดคิดด้วย พลังงานของคุณนะสามารถที่จะ support ช่วยเหลือ ผู้ที่มีอาการบาดเจ็บทางอารมณ์มาตั้งแต่เด็ก ผู้ที่มีปมด้อยมาตั้งแต่เด็กก็ได้ หรือแม้แต่ขณะเนี้ยเด็กๆน่ะชอบเข้าหา คุณมีเมตตากับเด็ก คุณทำให้เด็กได้ รู้สึกว่า ปลอดภัยอะค่ะพลังงานเป็นแบบนั้น ขอถามไพ่ทาโร่นะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง โอ้หนึ่งดาบ คุณเวลาคุณ รับปากรับคำอะไรแล้วอ่ะ คุณจะทำให้ได้นะเนี่ย อริยสัจจะนำทาง สัจธรรมนำทาง เป็นคนที่ ทำอะไรมองไปในเรื่องของ มันจะเป็นจริงได้ไหม มันจะเป็นไปได้ไหม มองความจริงก่อน ความถูกต้อง มันใช้ได้จริงใช่ไหม พูดจริงใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ใช่คนแรงนะ มาแบบ เป็นคนที่มี power มาแบบนิ่งๆ มาแบบเฉียบๆ คม แก้ไขปัญหาก็ ค่อยๆ เคลียร์ ค่อยๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เฉือนรายละเอียด อย่างนี้หรือเปล่า ค่อยๆแฉรายละเอียด แฉเหรอ ไม่ใช่อ่ะ ค่อยๆ ให้รายละเอียด อย่างนี้ก็ได้นะ ค่อยพิสูจน์ไป พิสูจน์หลักฐาน ความจริง ข้อมูล ต้องชัดเจน ต้องตรงไปตรงมา เชื่อถือได้สิ เป็นคนที่เข้าใจในหลักสัจธรรมด้วย หนักแน่นมั่นคง ในอารมณ์คำพูด วาจาศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในระดับที่ ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยที่ตัวเองยังนั่งบัลลังก์อยู่เลยยังชิวๆอ่านหนังสือพิมพ์ต้องการเท่าไหร่แล้วแบบเซ็นเช็คให้อ่ะ นะอันนั้นในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่า ระดับกลางๆถึงกลางยังไงคุณก็ท่านมีพอเพียงละ ช่วยได้เท่าที่ช่วยก็ยังชิลอยู่อาจจะเป็น ความสุขของคุณแล้วมาถึงเป้าหมายละ เป้าหมายคนเรา มีไม่เท่ากันเนาะบางคนไม่จำเป็นต้องรวยก็ได้ แต่มันเต็มแล้วว่ามันไม่ได้ใช้ก็เอาให้ยืมก่อนอย่างเงี้ย จะต้องคืนด้วยนะหนึ่งดาบเนี่ยคืนวันไหน รักษาสัญญาด้วย ถ้าเขาไม่รักษาสัญญาล่ะก็ถ้าเกิดว่า มีใครที่อยากจะเบี้ยวคุณอะดาบออกมาสองอย่างเงี้ย ถ้าคุณปล่อยผ่านไปนะพลังงานของผู้ที่รักษาสัจจะผู้ที่มีพลัง ถ้าใครมาโกงคนลักษณะเนี้ย มันก็จะเขาก็คนคนนั้นที่เราเรียกว่ากรรมเดี๋ยวเขาก็ไปรับกรรมเองนั่นก็คือว่าคนที่เขาเบี้ยวกับคุณก็จะ ไปเจอบุคคลที่คล้ายๆกันพลังงานคล้ายๆกันก็จะดึงดูดเข้าหากันก็จะไปเจอบุคคลที่สามเล่นงานเขาเองอย่างเงี้ย ภาษาเราก็คือ จะได้รับกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำ อีกภาษาของพลังงานก็คือ เขามีพลังงานยังไงเขาก็จะเจอพลังงานแบบนั้นดึงดูดกัน แล้วก็จะได้รับเป็นสองเท่าด้วยนะ แรงไหมล่ะ ไอพูดเผื่อนะ แต่คุณทันเกมคนนะ ดาบคุณใหญ่ๆนะ คุณเหมือนคุณใครก็เข้ามาหาคุณนะคุณเหมือนเหนือชั้นนะ มองออก เป็นคนที่ มีประสบการณ์เยอะบางทีอะเยอะบางคนนะโดนหักหลังมาเยอะนะ มีเพื่อนเยอะ เรา เคย มีเหตุการณ์ที่แบบเพื่อนเล่าให้ฟังด้วยฟังมาว่าคนนี้อย่าไปคบนะคนนั้นระวังไว้นะอะไรเงี้ยคบเผื่อเผื่อฟังเผื่อเผื่อไว้ พอเหตุการณ์ที่ อะไรที่มันเข้ามาประชิดตัวก็ใช้ได้จริงอะแล้วน่าจะเป็นคนที่มี คนที่มีสัตว์เป็น มีน่าจะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณ มีเซนส์แรงด้วย เชื่อไหมว่า <coughs> คนที่มีสัจจะมีพลังค่ะเป็นพลังงานแบบอริยสัจจะเนี่ยเขาจะมี มวลพลังงานขาวสะอาดเนี่ยปกป้องคุ้มครองอยู่ บางทีกำลังจะไปหลงกลใครเนี่ยก็จะโดน หรือจะโดนเล่นงานเนี่ยพลังมวลสารเหล่านี้ก็จะ มาเตือนหรือว่ามาในความฝันบ้างแหละมาอะไรบ้างแหละมาเมตตาช่วยเหลือโดยที่ไม่จำเป็นต้องร้องขอนะ พลังงานผู้ที่มี อริยสัจจะพลังงานที่บุคคลประพฤติดีประพฤติชอบเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องไปขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออ้อนวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาช่วยเหลือเลย นะคะภูมิแบบเอาแค่ว่าภูมิจาตุมเนี่ย เขาเมตตาเองเขาเดี๋ยวเขาแบบเขามีพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบเอ้ยมนุษย์ผู้นี้ประพฤติดีประพฤติชอบ เขาปกป้องเองเขารักษาเอง อันนี้ใช้วิจารณญาณนะทุกคน พลังงาน7ดาบ9ดาบ เป็นคนที่วางแผนอะไรรัดกุมอ่ะ บางทีอ่ะแทบจะไม่นอนด้วยนะ เพราะว่ารู้ เหมือนจะรู้โชคชะตาตัวเองล่วงหน้าด้วยมาดีมาร้ายอ่ะ ถ้ายิ่งแต่สัญชาตญาณนำอย่างเงี้ย เหมือนจะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองด้วยแล้วก็มีเหตุผลด้วยทีนี้ก็เอามาประสานกัน สัญชาตญาณกับตรรกะเหตุผลคำนวณมาคิดวิเคราะห์ เพราะอะไรก็อยากให้นี่ไงเป็นคนที่ไม่บุ่มบามเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดคิดละเอียดคิดรอบคอบ ถ้าจะปิดจ็อบก็คือ เอาให้จบอะ ถอนรากถอนโคนถ้าจะแก้ปัญหาก็แบบตัดแก้แบบถอนรากถอนโคนเพราะว่าอาจจะไม่ได้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม นะ รอดูสถานการณ์เอ้ยไม่เข้าท่าเนี่ยตัดออกเนี่ย แต่ต้องใช้เวลาใช้ความละเอียดถี่ถ้วนมากนะ ทำงานจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือเปล่ารัดกุมมากเลย แต่ยังไงก็ไปรอดแน่ๆไอมีความรู้สึกว่า คือไม่ได้มองว่าตัวเองทำงานหนักด้วยนะถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเป็นไมเกรน แต่สำหรับคุณเนี่ยชิลมากเลยนะหั่น <laughs> รายละเอียดโดยที่ไม่จำเป็นต้องมองเลยเหมือนจะเชี่ยวชาญเลยด้วยซ้ำทำไปทำมานะคะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็ปิดจ็อบได้จริงๆนะ ด้วยอัศวินไม้ <laughs> เก่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยไอมองเห็นว่าปิดจ็อบที่ไรก็พาพนักงานไปเลี้ยงเกะอะเลี้ยงคาราโอเกะนะไปร้องรำทำเพลงไป ปาร์ตี้ออฟฟิศใดๆก็ว่ากันไปนะไปเลี้ยงฉลองกัน สัมมนาคุณพนักงานอย่างเงี้ย ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่น้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ